เดอะซันสื่อจากอังกฤษจัดทำไลน์อัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากได้แกเรตเบลปีกจากเรอัลมาดริดมาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ ปีกทีมชาติเวลส์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดง หลังมีรายงานว่าแมนยูกำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวมาใช้งานเป็นระยะเวลาหนึ่งฤดูกาล จากการที่พวกเขาส่อที่จะพลาดคว้าตัวเจดอนซานโชปีกจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ติดปัญหาเรื่องค่าตัวที่สูงเกินไปและพยายามกลับไปจีบแข้งชาวอังกฤษอีกครั้งในช่วงกลางปีหน้า ล่าสุดเดอะซันได้จัดทำห้าแผนการเล่นหากโอเลกุนนาร์โซชาคว้าอดีตปีกสเปอร์มาร่วมทีม โดยจะมีหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันครับ ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นี่ถือเป็นระบบที่โซชามักจะใช้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว หลังจากการมาของบรูโน่ แฟร์นันเดสที่เข้ามายืนเป็นกลางรุก ซึ่งเป็นระบบที่ลงตัวสุดๆ ขนาบข้างด้วยแกเรตเบลที่จะได้ยืนประจำการทางฝั่งขวาตามถนัด โดยมีมาคาแรชฟอร์ดยืนซ้าย และอองโตนี่มาซิยาวยืนหน้าเป้า ส่วนคู่มิดฟิลด์เป็นพอป็อกบาจับคู่กับดอนนี่ฟันเดเบกมิดฟิลด์รายใหม่อีกคน ขณะที่แผงแบ็กโฟร์จะมีลุคชอ แฮร์รี่แม็กไกวร์ คริสมอลลิง และอารอนวานบิซาก้า โดยมีดินเฮเดสันลงเฝ้าเสาแทนดาวิดดิเคอา ระบบ สี่ สาม สาม อีกหนึ่งระบบที่ใกล้เคียงกัน โซชาสามารถเปลี่ยนมาใช้ สี่ สาม สาม โดยสามประสานแนวรุกยังคงเป็นแรดฟอร์ด มาซิยาและเบล ส่วนแดนกลาง บรูโน่จะถอยลงต่ำ ยืนเรียงหน้ากระดานร่วมกับป็อกบาและฟันเดเบก ระบบ สาม สี่ สาม หรือ ห้า สอง สาม สำหรับแผนนี้คู่มิดฟิลด์จะเป็นบรูโน่ แฟร์นันเดสกับฟานเดเบกที่ยืนคู่กันในแดนกลาง โดยป็อกบาจะหลุดไปนั่งสำรอง ส่วนกองหลังจะใช้ชอและวานบิซาก้าเป็นวิงแบ็ก แล้วเซนเตอร์สามคน แม็กควาย ดิเลเลิฟ และสมอลลิง ระบบ สี่ สี่ สอง หากโซชาหวังจะเน้นความเร็วเล่นงานคู่แข่ง แผนนี้ดูจะน่าสนใจไม่น้อย โดยจะมีคู่หูทีมชาติเวลทั้งเดนนิสเจมส์และเบลยืนเป็นตัวริมเส้นทั้งสองฝั่ง ซึ่งทั้งคู่ยังสามารถสลับฝั่งกันได้อีกด้วย พร้อมกับมีคู่กองหน้าอย่างมาซิยาวและแรดฟอร์ด ระบบ สาม ห้า สอง แผนนี้กระเดเบลจะสลับไปยืนทางซ้ายแทน และเมสันกรีนวูดลงประจำการทางขวา และจะทำให้แรดฟอร์ดกับมาซิยาวได้จับคู่ล่าตะข่ายในแดนหน้า ขณะที่สามแดนกลางมีป็อกบา ฟานเดเบก และบูโน่คอยขับเคลื่อนเกม ส่วนเซนเตอร์ แม็กควาย ดินเดเลฟ และสมอลลิงยืนคู่กัน สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าจับแจ็คกิลีดมิดฟิลด์คนเก่งต่อสัญญายาวเรียบร้อย ส่งผลให้ทีมใหญ่ที่อยากได้ตัวต้องพินแห้วไปตามระเบียบ แจ็คกิลีดกองกลางกัปตันทีมแอสตันวิลล่าตกลงต่อสัญญาในถิ่นวิลล่าพาร์คออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการแล้ว มิดฟิลด์ชาวอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปี อยู่กับสิงห์ผงาดมาตั้งแต่อายุ แปด ขวบ ก่อนได้ลงประเดิมสนามให้กับชุดใหญ่เมื่อช่วงปลายฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ และยังคงอยู่ช่วยทีมต่อแม้ต้องตกชั้นไปเมื่อปี สองพันสิบหก ก็ตาม และได้เลื่อนชั้นกลับมาพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว โดยจนถึงเวลานี้ลงเล่นในลีกไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นัด ทำไป ยี่สิบสาม ประตู กิลีดเผยหลังต่อสัญญาว่า ผมดีใจที่ได้ทุ่มเทให้กับวิลล่าต่อไป ที่นี่คือสโมสรของผม บ้านของผม และผมก็มีความสุขมากที่นี่ เจ้าของทีมแสดงให้ผมเห็นชัดเจน ถึงความทะเยอทะยานที่พวกเขามี และต้องการสร้างทีม แล้วกำลังมีช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นรออยู่ และผมก็ดีใจที่จะได้มีส่วนร่วมกับมัน ก่อนหน้านี้กิลีดตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามการต่อสัญญาครั้งนี้ ส่งผลให้ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมต้องจบลงไปโดยปริยาย วิลเลียมฮิล บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษ หันอัตราต่อรองที่แกเรธเบล ปีกทีมชาติเวลส์จะย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จากราคา เก้าต่อสอง หรือแทงสองจ่ายเก้าไม่รวมทุน ลงมาเหลือแค่ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้ว ปีศาจแดงกำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอขอยืมแกเรธเบลมาร่วมทัพเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล หลังส่อแววถอดใจกับการไล่ล่าเจดอนซานโช ปีกดาวรุ่งจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพราะเสือเหลืองต้องการค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรสถานเดียวเท่านั้น ส่วนสถานการณ์ของเบลกับมาดริดเลวร้ายมานานแล้ว หลังจากที่เจ้าตัวไม่ได้เป็นตัวหลักของราชันชุดขาวอีกต่อไป เพราะผิดใจกับเซเรดินซีดานเทรนเนอร์ของทีม จนตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักในซัมเมอร์นี้ อัตราต่อรองทีมใหม่ของเบล อันดับหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง อันดับสอง สเปอร์ สามต่อหนึ่ง อันดับสามร่วม เอเวอร์ตัน อินเตอร์มิลาน และทีมไหนก็ได้ในเมเจอร์ลีก สิบหกต่อหนึ่ง อันดับหก ยูเวนตุส และแปแอสแชร์ ยี่สิบต่อหนึ่ง และอันดับแปด ทีมไหนก็ได้ในลีกจีน ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง เดลิเมลและสกายสปอร์ตสื่อชั้นนำอังกฤษตีข่าวว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจและเตรียมพิจารณายื่นข้อเสนอขอยืมแกเรธเบล ปีกชาวเวลของเรอัลมาดริดมาร่วมทีมเป็นเวลาหนึ่งซีซั่น หากล้มเหลวในการคว้าเจดอนซานโชเป้าหมายอันดับหนึ่งจากดอร์ทมุนด์ แม้ซานโชจะยังคงเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ รวมถึงยังมีข่าวออกมาว่าพวกเขาสามารถบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะและข้อตกลงต่างๆกับทางเอเย่นของเจ้าตัวได้แล้ว แต่ทว่าปัญหาของดีลนี้อยู่ที่แมนยูยังไม่สามารถเจรจาเรื่องค่าตัวนักเตะกับต้นสังกัดอย่างดอร์ทมุนด์ได้ เนื่องจากดอร์ทมุนด์ยืนกรานว่าต้องการค่าตัวแข้งรายนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรสถานเดียว ขณะที่ยอดทีมจากแมนเชสเตอร์ไม่ต้องการจะจ่ายเงินที่สูงขนาดนั้น นั่นทำให้ปีศาจแดงเริ่มมองหาทางเลือกอื่น เพื่อเป็นแผนสำรองเอาไว้ ในกรณีที่พวกเขาพลาดคว้าซานโชในซัมเมอร์นี้ โดยพวกเขาต้องการที่จะยืมตัวนักเตะที่มีประสบการณ์สูงหนึ่งราย พร้อมกับบวกตัวแข้งอายุน้อยอีกหนึ่งราย มาไว้เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ก่อนที่พวกเขาจะกลับไปไล่ล่าซานโชอีกครั้งในซัมเมอร์หน้า โดยสื่อดังทั้งสองแห่งพร้อมใจกันระบุว่าแกเรตเบลคือหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะสมของแมนยูสำหรับโควต้าแข้งมากประสบการณ์ที่ทีมกำลังมองหา นอกจากนั้นรายงานยังเผยอีกว่าแกเรตเบลเองก็สนใจที่จะย้ายไปร่วมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเช่นกัน แต่ติดปัญหาอยู่ที่เจ้าตัวต้องการจะย้ายไปร่วมทัพแบบถาวรมากกว่าจะไปแค่การยืมตัว ทั้งนี้มันยังมีอีกหลายปัจจัยที่แมนยูจะต้องคำนึงถึงดีลนี้ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินค่าตัวหรือค่ายืมตัว ค่าเหนื่อย หรือเรื่องอายุของแกเรตเบลที่ตอนนี้ สามสิบเอ็ด ปีเข้าไปแล้ว รวมถึงการที่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บบ่อยในช่วงหลังอีกต่างหาก ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงบอกว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอขอซื้อเซอร์กิโอ เลกิรอน แบ็กซ้ายเรอัลมาดริดเป็นครั้งแรก แต่ก็ไม่คิดที่จะให้เงินถึง สามสิบ ล้านยูโรตามที่มาดริดตั้งค่าหัวเอาไว้ แถมปีศาจแดงก็ไม่คิดที่จะยอมให้มีเงื่อนไขในเชิงที่ว่ามาดริดสามารถดึงเรกิรอนกลับไปร่วมทีมได้ทุกเมื่ออีกด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากพรีเมียร์ลีกไม่คิดจะยอมจ่าย สามสิบ ล้านยูโรหรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท เพื่อเป็นค่าตัวของเซอร์คิโอ เลกิรอน แบ็กซ้ายจากเรอัลมาดริดตามที่ยอดทีมของสเปนต้องการ ปีศาจแดงมีข่าวกับการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายมากพอตัวในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งเลกิรอนคือคนที่ตกเป็นข่าวกับพวกเขามากที่สุด ตามมาด้วยอเล็กซ์เตเลส แบ็กซ้าย เอฟ ซี ปอร์โต โดยในรายของเรกิรอนทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ตอนไปเล่นแบบยืมตัวให้กับเซบีย่าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จนถึงขั้นได้รับเลือกให้เป็นแบ็กซ้ายยอดเยี่ยมของลาลิก้าประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แต่ถึงกระนั้นมาดริดก็ไม่คิดที่จะใช้งานเขาเป็นตัวจริงของทีมอยู่ดี เดิมทีมีข่าวลือว่ามาดริดเสนอที่จะปล่อยเลกิรอนไปให้กับแมนยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว แต่ล่าสุดสถานการณ์มันเปลี่ยนความเป็นไปได้ในการย้ายทีมจะเป็นการย้ายแบบถาวรไปเลย โดยมีรายงานระบุว่าแข้งวัย ยี่สิบสาม ก็อยากย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆเหมือนกัน โดยเงื่อนไขส่วนตัวไม่น่ามีปัญหา ทางนี้โรมาโน่บอกว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะยื่นข้อเสนอขอซื้อเรกิลอนให้กับทางมาดริดพิจารณาเป็นครั้งแรกในเร็วๆนี้ แต่ประเด็นคือทีมดังจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจะไม่ยอมจ่ายเงิน สามสิบ ล้านยูโรตามที่ราชันชุดขาวต้องการแน่นอน นอกจากนี้ทีมของกุนซืออเลกุน่าโซชา ก็ไม่อยากให้มันมีเงื่อนไขที่มาดริดจะสามารถดึงเรกิลอนกลับไปร่วมทัพได้ทุกเมื่อด้วย หลังจากที่ผ่านมามาดริดมักจะใส่เงื่อนไขแบบนั้นกับนักเตะที่พวกเขาขายออกไป อย่างเช่นดานิกาบาคาว แบ็คขวาสเปน ที่มาดริดเคยปล่อยให้กับเลเวอร์คูเซ่นเมื่อปี สองพันสิบสอง แต่ก็ใช้เงื่อนไขซื้อกลับเพื่อดึงกลับมาอยู่กับทีมในปีต่อมาเป็นต้น